มาฝั่งนี้นะคะว่าการทำความสะอาดฝั่งทางหอพระ นี่นะ ทำความสะอาดบ้างเก็บกวาด ทางวัดของเราก็ยังมีการสร้างนะคะยังไม่แล้วเสร็จอยู่ ก็จะต่อเติม นี่นะเนาะหอพระนะคะหอพระ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะฝั่งทางด้านนี้นะคะ เดี๋ยวพระครูก็บอกว่าเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาทำฝั่งตรงนี้ต่อ เพราะว่ายังไม่ได้เทพื้นนะคะว่าจะเทมาถึง รอบๆนี่แหละ หอพระ เดี๋ยวก็จะมีการต่อเติมนะคะให้แล้วเสร็จ มีหินมีทรายมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็คงจะมีการแผ่พัฒนา ฝั่งตรงนี้เนาะ แผ่พัฒนามา เทพื้น หอโป่งหอกอง ว่าจะเทมารอบๆนี้เลยนะคะอุปกรณ์ก็ออกมาแล้ว พระครูก็บอกว่าจะทำตรงนี้ต่อนะคะ เอาอุปกรณ์มาแล้วนะ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะฝั่งทางนี้ ก็จะแพ้ประตูปัจจัยนะคะมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าฝั่งทางนี้นะคะยัง ขาดอยู่เนาะนี่นะคะ พระคุณเจ้าเพิ่นก็บอกว่าให้มา ใครจะมาร่วมบริจาคทำนี่ก็จะมาทำให้แล้วเสร็จเลยนะคะมาฝั่งถึงตรงนี้เลย มาถึงหอกองหอโป่งนี่แหละ โอ้ นี่นะคะเอาดินเข้ามาแล้ว ดินเข้ามาแล้วนะคะ จะทางขึ้น พระก็จะไปขึ้นไปตีกลองนะคะ เวลากลอง เวลาเพลงเนาะจะขึ้นนะคะเพราะว่าตอนเช้าก็จะมีระฆังอยู่ตรงโน้นนะคะอยู่ตรงหอฉันโน่นแหละ หอโป่งนะคะอันนี้ก็ ของลุงช่างนะคะลุงพลป้าแตนนะคะมาแล้วก็ทีม YouTube นะคะมาช่วยกันทำดูนะตรงนี้โอ้โป่งเก่าแก่นะคะแล้วก็ มันชำรุดเนาะมัน ผุพังก็เลยมีใหม่มาอีกแล้วนะคะ นี่แหละ ของลุงพลป้าแตนนะคะมาทำ พร้อมด้วยทั้งโรงครัวทั้งต่อเติมโรงครัวแล้วก็ พื้น โบสถ์นะคะพื้นโบสถ์ก็เป็นนะคะลุงพลป้าแตนนำ กฐินนะคะกฐินมาทอดถวาย ที่วัดแห่งนี้นะคะวัดบ้านกกตูมของเรานะคะ อันนี้ก็นะคะได้มาสนับสนุนจากลุงพลป้าแตนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะว่าจะต่อเติมนะคะทำในส่วนนี้ให้แล้วเสร็จนะคะ พระครูเพื่อนก็บอกว่า จะมีใครมาร่วมสร้างบ่เนี่ยนะ ก็บอกสายบุญเนาะ บอกว่ามาดูให้น้อยตรงนี้นะคะวัดบ้านกกตูมของเราก็มีผู้มีจิตศรัทธานะคะ ก็ร่วมบริจาคนะคะ ทางบ้านเรานี่แหละก็ปัจจุปัจจัย จะทำตรงนี้นะคะ ให้ถึงนี่เลยนะคะ ก็อุปกรณ์ก็นำมาแล้วนะ ยังขาดอยู่เนาะยังขาดอยู่ก็เลย ก็จะมาออกช่วยกันนี่แหละนะคะบ้านเราสายบุญเยอะ ก็ช่วยกันทำช่วยกันทำนะ วัดก็กว้างขวางเนาะไปจนจุด ที่นานู่นนะ นี่ก็เป็นศาลาการประเรียนนะคะถ้ามีบุญมีอะไรใหญ่ๆก็ เราก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะเพราะว่าตอนนี้เนาะ พระก็มี มันไม่ได้ช่วงจำพรรษานะคะก็ไปโน่นนี่นั่นได้เนาะถ้าพระจำพรรษานะคะพระก็จะอยู่ที่วัด จำพรรษาไม่ได้ไปไหนเนาะตอนนี้ก็มี5 รูปนะคะพระอยู่ที่วัดนี้ เดี๋ยวก็จะ ช่วยกันนี่แหละทำ ตรงนี้นะคะ พระครูสุวรรณคุณประสิทธิ์นะคะเพื่อนก็บอกว่าบอกบุญน้อยนี่ก็บอกบุญให้กับ สายบุญต่างๆเนาะ กำลัง จะปูเทพื้นนะคะบูรณะเนาะปูพื้นมาให้สุด ตรงนี้ได้แล้วนะคะได้แล้ว หอพระ ก็เอามาแล้วอุปกรณ์ ว่าจะเทให้สุดตรงหอ ปองหอกองหอโป่งนู่นเนาะ ก็ยังขาดอยู่ยังขาดแคลน นะคะนี่ก็ทำแล้วก็มาแล้วนะคะ ก็จะต่อเติมออกมาฝั่งทางนี้นะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะ ให้มันกว้างขวางมากขึ้นเนาะ ก็สร้างไปเรื่อยๆนะคะ พากันเก็บกวาดแล้วก็พากันนะคะกราบ ตรงนี้นะคะจะต่อเติมไปถึงจุดตรงโน้นนะคะ อยู่ติดกับรพสตนะคะกกตูมนะคะ ก็จะทำตรงนี้ต่อนะคะ ยังขาดอยู่ตรงนี้แหละก็จะทำไป ให้สุด ยังไม่แล้วเสร็จนะคะฝั่งตรงนี้นะคะวัดบ้านกกตูมนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะพากันเก็บกวาดทำความสะอาดแล้วก็ ยังไม่ได้ฉลองโบสถ์นะคะ ฝังลูกนิมิตนี่ วัดของเรา ก็ช่วยกันนะคะบางคนก็รดน้ำต้นไม้บ้างนะคะเก็บกวาดทำความสะอาด มาที่วัดทุกเช้านะคะทุกเช้าเราก็จะมา โอ้แดดก็กำลังเริ่มแล้ว เพราะว่าเย็นมากเลยนะคะวันนี้ เก็บกวาดทำความสะอาดช่วยกันแล้วก็นะคะมีการรดน้ำต้นไม้ วัดบ้านโรงเรียนนะคะอยู่ เป็นที่เนาะเราก็ต้องช่วยกันดูแลนะคะ ช่วยกันดูแลนะคะทุกเช้าเราก็ลงมาทางวัดก็มี ตอนนี้นะคะปลูกอะไรยังไม่ได้เพราะว่ามันหน้าแล้งนะคะช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวแล้ว มันเย็นเย็นนะ ก็ช่วยกันนะคะทำ ตรงนี้ก็ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะพระเพิ่นก็ปลูกหลายสิ่งหลายอย่างผักหวานนี่ก็จะปลูกเยอะนะคะปลูกไปเรื่อยๆก็จะปลูกไป ตรง ได้อยู่ได้กินกันถ้าไม่มีอะไรเนาะก็นะคะช่วงนี้ผักหวานก็ออกแล้วนะคะก็เก็บทางวัดได้นะคะ เก็บทางวัดได้นะคะมีพระมา ฉันภัตตาหารเพลนะคะบางทีเราก็นะคะได้ทำ ก็ยังมีเนาะ ก็ยังมี นี่แหละต้นผักหวาน ปลูกใส่แบบนี้เนาะเราก็ ช่วย ได้ บางคนก็นะคะทำความสะอาดเสร็จก็ขึ้นไปนะคะมีธุระปะปังเนาะ บางคนก็อยู่นะคะล้างถ้วยล้างจานนะคะกินข้าวกินปลาอยู่ทางวัดแล้วก็ล้างถ้วยล้างจานเสร็จก่อนค่อยกลับ นี่แหละก็ ทำในส่วนทางนี้ก็แล้วเสร็จแล้วนะคะ ก็จะต่อเติมไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ ผักหวานก็ออกยอดแทงยอดออกนะคะหลายต้นมันก็ได้เยอะเนาะ มันอุดมสมบูรณ์ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ